สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋จะมาพูดถึง สาม เหตุผลหลักๆเลยนะคะ ที่ทำไมเราถึง fall out of love นะคะ ก็คือหมดรักกันนั่นเองนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะ ที่แบบว่าอยู่อยู่กันไปเนี่ยคนเราบางทีนะคะคบกันมานานนานนานมากเลยนะคะ แล้ววันดีคืนดีก็หมดรักซะงั้น ทีนี้เนี่ยมันมีเหตุผลอยู่เนอะมันอาจจะมี factor มีปัจจัยอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้มันเกิด moment แบบนั้น วันนี้นะคะครูเอ๋จะก็จะมาพูดถึง สาม อย่างด้วยกันนะคะ สาม ปัจจัยด้วยกันเนอะที่อาจจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยหมดรักคนที่เขาเคยรักมากๆก็ได้นะคะ เหตุผลแรกเลยนะคะ จริงๆพอพูดปุ๊บเนี่ยพวกเราจะแบบโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่เราน่าจะแบบอืมใช่เลย อันนี้เป็นอะไรเราเราตระหนักรู้อยู่แล้วนะคะอ่ะเหตุผลแรกนะคะก็คือการที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติเราอย่างเงี้ยค่ะนะเหมือนกับว่าเราเวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าอีกคนนึงอ่ะไม่ได้ให้เกียรติเราเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ใจไม่ไม่ได้ดูแลเราอย่างที่เขาเคยดูแลความเกรงใจอย่างเงี้ยค่ะ สมัยเริ่มรักกันเนี่ยโอ้โหใส่ใจดูแลทำนู่นทำนี่มาให้ ถามไถ่ตลอดเวลานะคะ มีความเกรงใจกันและกันนะคะ แต่พออยู่กันไปยาวๆเนี่ยสิ่งพวกนี้มันก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็อาจจะแบบใส่ใจกันน้อยลงนะคะคำพูดนะคะที่มันเชื่อเฉือนมากขึ้นนะคะ ประชดประชันมากขึ้นนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยคำพูดที่อาจจะดูแบบไม่ได้สนับสนับสนุนเราเลยนะคะ ไม่ไม่ได้แบบช่วยให้เรารู้สึกดี ไม่ได้เป็นการให้กำลังใจก็มีนะคะ สิ่งพวกนี้ค่ะมันค่อยๆบั่นทอนนะคะ แล้วมันก็จะบั่นทอนไอ้ความรักที่เราเคยมีให้กับเขาคนนั้นนะคะ ความรักมันอาจจะไม่ได้หายไปทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ แล้วในที่สุดแล้วเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคนนี้จากคนที่เรารักเนี่ยค่ะเนาะก็จะกลายเป็นคนที่เราเคยรัก อันนั้นเป็นเหตุผลที่แบบว่าโอ้โหแบบถ้าพูดถึงเนี่ยเหตุผลเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ใส่ใจเหมือนให้เกียรติเราหรือ appreciate อย่างเงี้ยค่ะเนาะในสิ่งที่เราทำหรือเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เหตุผลแรกๆเลยนะคะ มันก็ต้องมีวิธีการแก้ใช่ไหมคะ ถ้าเรามองว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นเหตุผลใช่ไหมคะเป็นหนึ่งในปัจจัยก็แล้วกันนะเรียกว่าเป็นปัจจัยก็ได้นะคะว่าในในการที่คนเราน่ะไอ้ระดับความรักมันจะค่อยๆลดลงใช่ไหมคะค่อยๆแบบลดดีกรีลงเนาะทีนี้ทางแก้ทางแก้ทำยังไงใช่ไหมคะเราก็ต้องพยายามตระหนักรู้ในตัวเองให้เยอะนะคะว่าเฮ้ยเราอะเหมือนละเลยคู่ชีวิตเราหรือเปล่าละเลยแฟนของเราหรือเปล่าเราเคยทำแบบนี้แล้ววันนึงเราก็เอ๊ะเราแบบไม่ค่อยได้ทำเหมือนเคยแล้วอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีคำพูดอะไรพวกนี้ค่ะมันก็คือต้องอาศัยการตระหนักรู้ในตัวเองนะคะประมาณหนึ่งนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเราเริ่มเราเองอ่ะก็เริ่มเปลี่ยนไปจริงๆคือครูเอกเชื่อว่าคนทุกคนนะคะในทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะสิ่งที่ที่ที่มันรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้เนี่ยก็คือความสม่ำเสมอนะว่าอะไรที่เราเคยทำเนี่ยค่ะเราอาจจะไม่ได้ทำเยอะถึงขนาดแบบตอนที่รักกันใหม่ๆเนี่ยอะไรมันก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะโลกของเราเป็นสีชมพูเนาะแต่พอเราอยู่ไปนานๆเนี่ยบางสิ่งบางอย่างก็ drop ลงด้วยด้วยระยะเวลาด้วยความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนไปด้วยความผูกพันที่เรามีนะคะแต่ว่าเราก็พยายามใส่ใจไม่ละเลยดูแลนะคะตระหนักรู้ในตัวเองให้มากนะคะแล้วก็พยายามโชว์นะคะโชว์ ความแสดงความรู้สึกขอบคุณนะคะโชว์ว่าเขามีคุณค่ากับเรายังไงนะคะแสดงให้เขาเห็นนะคะมันก็อาจจะช่วยหล่อเลี้ยงไอ้ความรักตรงนี้ต่อไปได้นะคะอันที่สองนะคะเหตุผลที่สองหรือปัจจัยที่สองนะคะที่ทำให้บางคนเนี่ยอาจจะหมดรักนะคะก็คือการที่เรามีความคิดบางอย่างนะคะความคิดในแง่ลบนะคะกับคู่ของเรานะคะคู่ชีวิตของเราแฟนของเรานะคะแล้วความคิดบางอย่างเนี่ยมันจะสุดโต่งนะคะเป็นความคิดที่อาจจะบิดเบือนจากความเป็นจริงบ้างนะคะเป็นความคิดที่มองในทางเดียวเท่านั้นนะคะแล้วเราไม่จัดการกับความคิดนั้นก็คืออยู่กับไอ้ความคิดตรงนั้นแล้วก็ยิ่งบิ้วกับความคิดนั้นอีกนะคะก็คือยิ่งแบบหาเหตุผลมา support ไอ้ความคิดที่เรามีนะคะยกตัวอย่างความคิดลักษณะหนึ่งนะคะที่ครูเอ๋เรียกว่า should นะคะก็คือ should ภาษาอังกฤษแปลว่าควรใช่ไหมเหมือนกับว่าความคิดที่แบบว่าเขาควรจะรู้ว่าฉันคิดยังไงเขาควรจะรู้สิว่าเขาเขาต้องทำยังไงเขาควรนู่นควรนี่ควรนั่นนะคะแต่ในหลายครั้งเนี่ยยกตัวอย่างยกอย่างเลยเขาควรจะรู้ว่าฉันน่ะต้องคิดยังไงเขาควรจะรู้ว่าฉันต้องรู้สึกยังไงจริงๆอาจจะบอกว่าคนเราอะรู้จักกันดีแค่ไหนอะค่ะก็ไม่สามารถที่จะรู้ทุกอย่างในจิตใจของอีกคนหนึ่งได้นะคะแต่พอเรามีความคาดหวังแบบนี้แล้วอะแล้วเขาไม่ได้สนองตอบมันก็เอ้ยบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่ทันสังเกตไม่ทันแบบพูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอะมันเข้ากรอบเราทันทีความคิดในแง่ลบเราปื๊ดมาทันทีเลยนี่ไงเขาไม่เขาเขาควรจะรู้แล้วเขาไม่รู้แสดงว่าเขาไม่ใส่ใจนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะก็จะมาแบบปุ๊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 บมาเลยนะแล้วเราก็จะบิ้วจากไอ้ความคิดในแง่ลบนั้นใช่ไหมคะโดยที่เราไม่ได้พยายามหาหรือมองนะคะบางทีเราก็อาจจะมองพยายามมองในทางอื่นด้วยเพราะเรามีสองด้านอยู่แล้วใช่ไหมทั้งด้านบวกด้านลบมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำแล้วเราอาจจะไม่ชอบแต่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำแล้วเราชอบนะคะเราก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นแค่เพียงความคิดของเราอย่างเช่นเนี่ยเขาควรจะรู้แต่ในความจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกที่รู้ทุกอย่างในจิตใจของอีกคนนึงนะคะทีนี้เมื่อมีความคิดแบบนี้เราก็ต้องรู้เท่าทันความคิดตัวเองนะคะความคิดที่แบบว่าบางทีก็เหมารวมเขาทำอะไรไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือเอ้ยนี่แหละเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเขาจะไม่มีวันดีขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะเนี่ยเราก็ต้องรู้เท่าทันความคิดของตัวเองเนาะพอรู้เท่าทันความคิดของตัวเองแล้วเนี่ยก็จัดการกับความคิดนั้นซะนะคะจะมองจากให้กว้างขึ้นปรับทัศนคติลองมองสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่นะคะเราก็จะรู้ว่าอ๋อบางทีความคิดนี้มันอาจจะสุดโต่งจนเกินไปนะคะอ่ะและอีกเหตุผลหนึ่งนะคะสำหรับที่คุณเอกจะมาฝากในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของความมีอะไรที่มันเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะความชอบความสนใจที่เราเรียกว่า compatibility นะคะคู่ที่อยู่กันยาวนานนะคะก็จะมีมีความสนใจอะไรบางอย่างที่เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วในครูเอว่าในทุกความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพเพื่อนก็ตามเนี่ยมันก็จะเริ่มจากการที่เรามีจุดสนใจอะไรบางอย่างที่เหมือนกันหรือมีกิจกรรมอะไรที่เราทำร่วมกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางคู่เนี่ยเขาต่างกันมากเลยจนบางทีมันไม่มีอะไรที่แบบทำด้วยกันได้อีกไอ้ช่วงตอนที่เรารักกันใหม่ๆเนี่ยค่ะเราจะเหมือนแบบจะเรียกว่าไงนะเหมือนช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมเขาอยากทำอะไรโอ๊ยเราทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราอยากทำอะไรเขาก็มาจอยกับเราด้วยเพราะว่าเขาอยากจะรู้จักเราเขาแบบกำลัง in love อะเนาะอะไรก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะมันแบบโอ้ possibility เยอะแยะมากมายเราทำได้หมดนะคะเพราะช่วงนั้นน่ะมันช่วงที่เรากำลังแบบอยู่ในแบบโอ้โหห้วงแห่งตกหลุมรักอยู่ใช่แต่พอมันอยู่กันไปนานๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยเราไอ้ตอนนั้นเราไปทำอ่ะก็เพราะว่าเราแบบเอ้ยอยากทำตอนนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ตัวเราละเราไม่ได้อยากทำสิ่งนี้เราไม่ได้อยากเราไม่ได้ชอบที่จะเล่นกีฬาตอนนั้นเราไปเล่นเพราะว่าเอออยากอยู่ใกล้เขาอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้อ่ะเราไม่อยากเล่นแล้วอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่แบบไอ้ไอ้สิ่งกิจกรรมหรือความสนใจร่วมกันเนี่ยมัน drop ลงมันไม่ค่อยมีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้อีกคนหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรายังอยากจะเป็นแฟนเขาอยู่หรือเปล่านะในเมื่อกิจกรรมที่ทำร่วมกันมันก็ไม่ค่อยมีเราไม่ได้ชอบในสิ่งที่เขาชอบเขาก็ไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราชอบทำอะไรคือจะชวนไปทำก็เดี๋ยวทะเลาะกันอีกอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะมันก็เป็นเหตุผลที่เอ๊ะเออความรักมันก็จะค่อยๆ drop ลงมานะคะทีนี้ทางแก้ทำยังไงเนาะก็ต้องลองสำรวจนะคะสำรวจน่ะในในกันและกันก็แล้วกันนะว่าเอ้ยคุณชอบอะไรเราชอบอะไรและมันมีจุดตรงกลางไหมนะคะหรือว่าอาจจะต่อรองกันก็ได้โอเคช่วงเช้าเราไปทำกิจกรรมของคุณช่วงบ่ายเรามาทำกิจกรรมของฉันบ้างนะคะหรือว่าพยายามดูซิว่าไอ้สิ่งที่เราชอบสองอย่างเนี่ยมันมีจุดร่วมอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไปด้วยกันได้นะคะเพื่อที่เราจะได้สร้างโมเมนต์นะคะสร้างเวลาที่เราได้ทำกิจกรรมด้วยกันนะคะหาจุดสนใจที่จะอยู่ร่วมกันได้วันนี้นะคะครูเอกก็นำมานะคะสามปัจจัยสามเหตุผลนะคะที่ทำให้เราอาจจะจะเรียกว่าหมดรักก็สุดโต่งกันไปนะเอาเป็นว่าระดับความรักเนี่ยมันค่อยๆลดลงค่ะมันบั่นทอนนะคะความรักของเรานะคะนั่นเนี่ยถ้าเรารู้ตัวนะคะรู้ตัวในลักษณะแบบรู้เท่าทันความคิดของตัวเองนะคะใส่ใจในคู่ของเราแฟนของเรานะคะทำอย่างสม่ำเสมอเนาะแล้วก็พยายามหาจุดร่วมนะคะความสนใจที่เหมือนกันเนี่ยค่ะสิ่งพวกนี้ค่ะมันจะสามารถหล่อเลี้ยงความรักของเราให้ไปต่อได้นะคะวันนี้ครูเอกก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ